อ่ะหัวน้ำ พอได้อยู่ ก็ จากเมื่อกี้นะครับที่เล่าเรื่องคบนะครับผมพูดเรื่องคบก็มาเจอผึ้งมิมอีกแล้ว อยู่ข้างริมน้ำครับหัวน้ำอูมเลยนะครับผม มาตัดมาดูโอ้โหหมดเยอะอ้วน
อืม
หมดอะไรนะหนู
จำ
โอ้โหต้นมันนี้ด้วย ไหนหนูครบมา
นี่ใบไม้เลย ใบไม้เจ้าสุด
คุณกำลังประมาทซะแล้วคุณมิว โดนหน้าบวมไม่เข็ด
ไม่เคยโดน
<laughs> เคยคลิปคลิปใน ยูทูบ ใครไม่รู้ไปตบน้ำหน้าแล้วอ้วน เออคนเราก็แปลกเนาะทำไมก็ต้องตบน้ำหน้าเราเวลาเราโดนผึ้งต่อยต้องใส่ หมันไส้เราจัด
เออ
<laughs> แล้วว่าจิตใจคนก็ต่างกันเนาะมิวเนาะ มันก็ทำให้เรารู้ว่าบุคคลคนนั้นเป็นยังไงยังไงยังไงเรา ได้เจอเพื่อนหลากหลายอะพูดง่ายๆเนาะ
อืม
โซเชียลเนี่ย เจอทั้งเออโอเคจริงใจกับไม่จริงใจเจอ จริงโจ้ก็มี <laughs> หน้าไหวหลังหลอกก็มี <laughs> เอาพูดแค่นี้จามเลยใครบ่นถึงอะ ดิ้นครับ ดิ้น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 ถ้ามันไม่ดิ้นนะมิวดิ้น
ไอ้หัวน้ำเลย รังมดหน้าพ่อเห็นไหมดำๆอ่ะ
ไหนอ่ะ
จะจะเดินชนอยู่แล้ว ใช่ปะ
เออเอาวะนะหนูเห็นหัวน้ำป่ะ
น้ำดีไหมล่ะ
โอ้ตายแล้วอ้วนไปไงได้นะ
หนามไหมนี่
อืม
โอ้จิ้มหัวใจ
หนามแรดลูก ไอ้มดวันนี้เขาว่ากินไข่อร่อยนะ <laughs> แต่ไม่รู้กินได้เปล่าไม่รู้เราก็ไม่เคย ก็คงจะอร่อยอยู่นะ หากินกันไปครับ กวนหลังพ่อไม่เอาเด้อ
อืม
ขอเสียบ
อืมเห็นไหมพอแล้ว
หนูมา มดกินแต่มากเสียบอะ
มันก็เหมือนกันแหละทั้งเสียทั้งผูกอะถ้ามันจะกินก็กินจ้ะ ถ้ามันจะกินเราเอาไปกินแทนแล้วกัน
หัวน้ำสวยอยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่เลยครับผม นี่ เสียงปลาเบลอเลย
โคตรดัง
อืม ปลาเยอะนี่ที่เกิดเจอพี่ต้อมทำมาหากินนะ เสร็จหมด รังเล็กสามสายพอครับผม อ่ะอยู่นะครับ เดี๋ยวจะผ่านมา คลองเดียวกันนะครับผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าทำหัวน้ำต่อหรือเปล่านะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ไปหากันต่อครับผม
สวัสดีครับ ก็ขับมาข้างคลองนะครับ เจออีกหลังอยู่สูงนะครับ หัวน้ำใหญ่ครับผม ตัวแทบจะปิดไม่หมดนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู เดี๋ยวให้พ่อขึ้นนะครับ จะขึ้นแล้วนะครับ เราอยู่สูงนิดนึงแต่ก็คุ้มนะเพราะว่าหัวน้ำน่าจะใหญ่แต่ไม่รู้น้ำจะดีป่ะนะครับ น่าจะดีนะผมว่า ไม่โดน
เออโดนแล้วเนาะ
ยังไม่หดเลยของหนูไอ้โดนละโดนละ หลังจะล้างอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวดูหัวน้ำกัน โอ้น้ำ
หัวน้ำสวยอยู่นะ
มันจะปิดตานิดนึงหรือเปล่า ตัดแล้วนะครับ
เดี๋ยวรังจะแขวนได้มันเนาะไม่เอา
อืม
เอาแต่หัวน้ำเห็นป่ะ
เห็น
โอเคแป๊บ อ่ะได้มาแล้วครับหัวน้ำ ก็ พอได้กินอยู่นะครับผมปิดตาสวยอยู่นะครับไม่ใหญ่จัดนะครับผม หลังผมไม่ได้ลงมานะครับผูกไว้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเข้าหรือยังนะครับผมผูกแล้วก็เสร็จก็ลงมา อ่ะเข้าแล้วนะครับผม ผูกไว้กิ่งเล็กนะครับ กิ่งข้างๆกันนะครับผม ไปครับหาที่อื่นต่อนะครับผม อ่าสวัสดีเที่ยงเที่ยงนะครับผม ขี่ไม่เห็นบนต้นข่อยนะต้องขึ้นมานะครับ รู้สึกว่ารังขาวนะครับผม หัวน้ำก็ใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน รู้ตัวแล้วนะครับต้องจุดนะครับผม โอเคครับเป่าถึงแล้วนะ โอ้กำลังเต็มนะครับ หัวน้ำยังใหญ่เลยครับผม อือหือ เบลเลอร์เลยครับผม อยู่กับพุ่มข่อยนะครับ อ่าผูกเสร็จนะครับผมแล้วก็ลงมาแล้วนะครับ ก้อนหัวน้ำก็สวยอยู่นะครับผม โอเคอยู่แล้วครับผมเข้าแล้วครับ ขยับไม่กิ่งนึงนะครับผม ทีแรกนึกว่ายังจะไม่เข้าก็เลยไปเขย่าตรงที่เราเขย่าแล้วมันเกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ต้องเขย่าตรงนั้นนะครับถึงจะมาที่รังนะครับน้องๆทีเนี้ยมันจะอยู่ หรือรอดสายตาคนอื่นหรือเปล่า เรามาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผมหรือว่าคนอื่นขึ้นเอาไปกินเนี่ย ก็โอเคช่างมันนะครับผมแต่อย่างน้อยเราก็ยังได้ผูกไว้นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านถ้าอยากไปกินเนี่ยก็ไม่ได้โลกสวยนะครับผมผมก็เอาไปนะครับผม แต่ถ้าเกิดมันไกลนะครับเอาไปมันจะเละนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับถ้าเจอก็ได้เห็นกันอีกนะครับผม สวัสดีครับผม
น้ำดีนะ
อืม ใส่ไปนะครับ อืม เดี๋ยวล้างพ่อแขวนล้างแป๊บเนาะ เบลเลอร์เลยนะครับผมล้างสุดท้ายนะครับ ที่จะกลับบ้านแล้วพอดีเห็นพอดีเลย อ้วนดับโค้ไปพ่อก่อน เอาไปกลางนู่นเอาไปจุ่มน้ำนู่นนะ เดี๋ยวพ่อจะแขวนนะนี่